บทที่ 95 อีริสกลับเข้าไปในห้องพัก เปลือกตาทั้งคู่ยังมีน้ำชื้นเต็มขึ้นมา ซึมซาบขึ้นมาเรื่อยๆ หญิงสาวปาดน้ำตา พยายามตั้งสติทำใจไม่ให้ไหวหวั่น ไม่ให้หันเห คิดไปในทางร้ายจนเกินกว่าเหตุ ถึงอย่างนั้นเมื่อพ้นหูพ้นตาใครต่อใคร หล่อนก็ต้องนั่งลงบนเตียงเงียบๆชั่วครู่ สองขาเหมือนจะสิ้นพลัง ผวังค์ดิ่งลึกลงไปสู่ความหมองเศร้ายังช่วยไม่ได้ พยายามไม่คิดไม่นึกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามที่จางตังมีพ่อรวมอยู่ด้วย น้ำตาไหลพรากออกมาอีก ท้ายที่สุด อีริสจึงรวบรวมกำลังกายกำลังใจลุกจากเตียง เดินไปหยิบของใช้ส่วนตัวเท่าที่จำเป็น ลงมือเปลี่ยนชุดผ้าไหมสีสวย ทอสอดลวดลายสวยงามระยับ มาเป็นชุดเดินทางสีกากี รองเท้าบูทสูงถึงเข่า หมวก แว่นกันแดด เสื้อคลุมตัวยาวขนสัตว์ ผมเผ้าที่ยาวแล้วถูกรวบมิดชิดภายใต้หมวกเพื่อกันความหนาวเย็น สาวใช้สองคนเข้ามาช่วยหล่อนจัดของ เธอเหล่านั้นคงจะรู้จึงไม่ได้ยิ้มหัวเราะเสียงใสเฉกเช่นเคย ม้าซึ่งเจ้าของบ้านหนุ่มเลือกให้คนดูแลจัดการมาสำหรับหญิงสาวสวยโดยเฉพาะมีสองตัวด้วยกันเพื่อสับเปลี่ยนในการเดินทาง อีริสได้แต่เก็บความรู้สึกปลาบปลื้มในน้ำใจเขา จิกเม่บอกมาให้รู้ เมมซาฮิบ คุงเกอสั่งคนรับใช้ให้จัดกระโจมที่พักสำหรับเมมซาฮิบโดยเฉพาะนะขอรับ ไม่ต้องลำบากอะไรเลย ชายชาวธิเบตผู้ร่วมเดินทางมาแต่ต้น ทอดสายตามองหญิงสาวอย่างเห็นอกเห็นใจ แล้วเลยพึมพำ ขอให้เมมซาฮิบได้รับข่าวที่ดีที่ชายแดน ขอบใจ ขอบใจนะจ๊ะ น้ำเสียงหล่อนค่อนข้างเศร้า แววหวาดวิตกแฝงเป็นเงาในหน่วยตาทั้งคู่ ว่าแต่ว่าเธอเคยไปแถวนั้นหรือยัง เคยไปบ้างหรือเปล่า ไม่เคยเลยขอรับ ไม่เคยเลย จิกเม่เสียใจไม่น้อยเลย ที่ไม่อาจให้ความสว่างใดๆกับหล่อนได้ เขารักและเอ็นดูหญิงสาวสวยคนนี้ตั้งแต่แรกเริ่มที่ออกเดินทางมาด้วยกัน ความอดทนมีมานะตั้งใจมั่นของหล่อนทำให้ชายชาวธิเบตอดปลาบปลื้มชื่นชมไม่ได้ พร้อมกันก็จับตามองพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ว่าจ้างซึ่งเป็นเจ้านายโดยตรง ชายหนุ่มร่างสูงเพรียว ผิวนวลสวย ใบหน้าคมคาย เจ้าของดวงตาคมดำขลับงดงาม ผู้สูบสายเลือดจักรพรรดิโมกุลพระองค์สุดท้ายของอินเดีย นายจ้างคนนี้และเจ้าของบ้านหนุ่ม ผู้มีฐานันดรสูงส่ง อีกทั้งฐานะความเป็นอยู่ ตลอดจนหน้าที่การงานสำคัญแห่งกรุงลาซา ต่างมีใจตรงกันแน่นอน ต่างหมายมาดวาดฝัน ชื่นชมยินดีในตัวของหญิงสาวสวยคนเดียวกันนี้อย่างลึกซึ้ง หากพฤติกรรมการแสดงออกของแต่ละคนต่างกันอย่างสิ้นเชิง จิกเม่ถอนใจเฮือก ไม่แน่ใจตัวเองเลยว่าเป็นฝ่ายใดกันแน่ มิใช่เขาคนเดียวที่นึกรู้นึกสงสัย แต่นอบูและนิมิตก็เคยพูดเล่นหยอกเอิญเชิงพนันขันต่อให้ได้ยินสองสามครั้ง เฮ้ย ชายชาวธิเบตค่อยๆทอดถอนใจใหญ่ ทุกคนพร้อมกันแล้วที่หน้าลานกว้าง เขาเองก็ประจักษ์แก่ตาอีกครั้ง เจ้าของบ้านหนุ่มคนนี้เห็นทีจะพาตัวเองเข้าสู่หลักชัยมากกว่า ตั้งแต่คณะเดินทางมาถึงลาซา ชายหนุ่มผู้มีฐานันดรสูงแห่งเมืองหลวงอันศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ ก็แสดงความรู้สึกและอารมณ์อย่างเปิดเผย อย่างสนิทชิดเชื้อ น่าปลาบปลื้มชื่นชม เขาเองยังอดไม่ได้ที่จะวาบหวามแทนหญิงสาวสวย หล่อนเป็นเพียงมนุษย์ปุถุชน หัวใจไม่ได้เป็นเหล็กไหล ไฉนเลยจะไม่หวั่นไหวโอนอ่อนไปกับสายลมแห่งความสนิทเสน่หาของเจ้าของบ้านหนุ่ม ต่างจากนายจ้างของเขา ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซาฮีบ จิกเม่ นิ่งนึก น่าจะมีใครสักคนบอกให้ซาฮิบรู้ ผู้หญิงน่ะ เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง อ่อนหวาน อ่อนไหวนะครับ ซาฮิบ ซาฮิบน่าจะเปิดตัว เปิดใจของตัวเอง ให้หล่อนได้รู้ ได้ประจักษ์ถึงเนื้อแท้ ถึงความหมายที่เป็นความหมายมาดปรารถนาของหัวใจมากกว่านี้ อย่ามัวแต่เก็บกด ปล่อยให้เวลาผ่านไป ไม่บุกเบิกริเริ่มอย่างนี้ ม้าสองตัวเคียงคู่กันไปข้างหน้าแล้ว ขบวนเดินทางไม่ได้รอช้า ไม่ได้คำนึงถึงเวลานาที ซึ่งเคลื่อนคล้อยไปมากแล้ว กองคาราวานที่ใหญ่โตกว่าครั้งใดๆ ตั้งแต่ชายชาวธิเบตถูกว่าจ้างให้เดินทางกลับมายังแผ่นดินแห่งเมืองแม่นี้ ไหนจะกองทหาร คนรับใช้ ผู้มีหน้าที่ดูแลเรื่องที่พักเสบียงกรัง ดูแลรับใช้นายให้ได้รับความสะดวกสบายที่สุดตามหน้าที่ ไหนจะผู้แทนรัฐบาลยกขบวนส่วนตัวสมทบมาด้วยกัน ขบวนนี้มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล ซึ่งเคยผ่านการอบรมจากอินเดีย ยังของขวัญปลอบใจจากรัฐบาล จัดมาขออภัยแก่คณะผู้ลี้ภัยการเมือง ซึ่งประสบเคราะห์กรรมในครั้งนี้ จังตัง จิกเม่ก้าวเดินพลางก็นึกถึงดินแดนทางเหนือของลาซา เหนือขึ้นไปจนติดชายแดนประเทศจีน ถิ่นแถบที่พักถาวรของพวกร่อนเร่เลี้ยงสัตว์ สาฮิบเคยพูดให้ฟังมานานแล้ว นอกจากพวกร่อนเร่อาศัยกระโจมเป็นที่พักถาวร ชั่วลูกชั่วหลานมานานนับศตวรรษ เลี้ยงสัตว์แลกของป่าของใช้จำเป็นกับคนที่พักคนเดินทางมาแล้ว จังตังยังมีพวกลี้ภัยที่ทหารชายแดนของธิเบต พร้อมจะขับไล่ไสส่งให้เข้าไปอยู่ในอินเดียเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกคาซัก ชนเผ่าหนึ่งของเอเชียกลาง จิกเม่จำคำบอกเล่าของนายอย่างแม่นยำ พวกคาซักมีผิวขาวนวลในตาสีน้ำเงิน เนื้อตัวมีขนมากกว่าคนพื้นเมืองธิเบตที่คล้ายจีนด้วยไม่มีขนดกหนา พวกคาซักที่มีหนวดมีเคราพากันหนีสงครามจากโซเวียตรัสเซียผ่านตุรกีสถานของจีนมาสู่ดินแดนธิเบตทางด้านจังตัง แน่นอนเป็นไปได้แน่นอนว่าคณะลี้ภัยของคณะทูตอเมริกันอาจมีลักษณะรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับพวกคาซัก ทหารชายแดนอาจเข้าใจผิดแล้วคิดว่าเป็นกองทัพจีนที่ส่งมาสอดแนมหรือเตรียมบุกธิเบตอาจจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น จิกเม่ทอดถอนใจยาวอีกครั้ง ความคิดนึกไม่ทันจะได้ฟุ้งกระจายไกลกว่านั้นด้วยทหารให้สัญญาณมาจากหัวขบวนเสียงพูดเสียงบอกเล่าต่อกันมาแจ่มชัด คนส่งข่าวสารมาเร็วจากชายแดน ข่าวร้ายหรือว่าข่าวดี ทำใจดีๆไว้นะฮะ จังยิมปาหันมาบอกหญิงสาวสวยในชุดเดินทางสีกากี สุดแสนจะสงสารเห็นใจหล่อนเป็นที่สุดแล้ว หญิงสาวน่าจะสบายอกสบายใจ รอการกลับคืนมาของบิดาอยู่ที่ลาซา หลังจากด้นดันฝ่าความหนาวเย็นและการเดินทางที่ทุรกันดารตามเทือกเขาสูงเป็นหลายๆเดือน ไม่น่าเลยไม่น่าที่หล่อนจะต้องมาอกสั่นขวัญหายสับสนอลหม่านกับข่าวสารที่ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้ายอย่างนี้เลย พี่เขยผมกับผู้แทนรัฐบาลออกไปนู่นแล้ว ชายหนุ่มชี้มือไปยังม้าสองตัวที่ควบผ่านกองคาราวานซึ่งได้รับคำสั่งให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ฟากฟ้าที่สว่างใสเมื่อแรกออกเดินทาง บัดนี้ เสื่อมสิ้นสายแสงที่เป็นแสงแดดอ่อนอุ่นของฤดูหนาวลงไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงแสงสว่างเบื้องบนที่ยังเรื่อๆจังยิมปาทอดถอนใจใหญ่พลางเพ่งพินิจนวลแก้มขาวละเอียด ในใจพร่ำภาวนาขออย่าให้ผู้เสียชีวิต1 ใน 3คือบิดาของหล่อนเลยขออย่าให้เป็นเช่นนั้นเลย ไม่อยากให้ชั่วโมงและนาทีที่จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับหล่อนต้องสิ้นสุดลงด้วยการจากกันเพราะบิดาหล่อนจะไม่คืนกลับอันเป็นสาเหตุให้หญิงสาวต้องไปจากแผ่นดินนี้โดยพลัน คุณอยู่กับผมที่นี่แหละ ชายหนุ่มกล่าวต่อเห็นแล้วว่าหล่อนว้าวุ่นใจเพียงไร พี่ชายและเพื่อนหนุ่มตามหลังม้าสองตัวที่ล่วงหน้าออกไปรอข่าวสารจากม้าเร็ว ผมคิดว่า เราคงต้องค้างแรมกันตรงนี้ใกล้ค่ำเต็มที อากาศหนาวเกินกว่าจะไปต่อเขาทอดเสียงอ่อนโยนสองตาจับนิ่งอยู่ที่ดวงหน้าเรียวรี ในตาสีน้ำเงินจัดแลสบตาเขา ริมฝีปากที่ดูบางเบาอ่อนนุ่มดังกลีบดอกไม้แห้งผาก แสงตาที่เคยบ่งบอกความสุขหมองมัว ชายหนุ่มออกคำสั่งกับคนสนิท กองทหารและคนรับใช้ต่างไม่ได้รอช้า เอียริสก้าวลงจากหลังม้า วงแขนของจังยิมปาเอื้อมมาโอบรับประคับประคองระแวดระไวมิให้หล่อนพลาดพลั้งเจ็บกาย หญิงสาวทอดถอนใจใหญ่ พลางพึมพำขอบคุณเบาๆน้ำเสียงและสีหน้าเหนื่อยเพลียอ่อนอกอ่อนใจเสียเหลือเกินแล้วเมื่อพึมพำต่อไปว่า ทำไมไปกันนานนัก น่าจะรู้แล้วละว่า ได้ข่าวอะไรนะคะ มากันโน่นแล้วล่ะฮะ จังยิมปา พาหล่อนเดินเร็วๆไปข้างหน้า กระโจมที่พักเป็นรูปเป็นร่างหลายต่อหลายหลัง มีใครมาด้วยก็ไม่รู้นะคะ เอียริสจับตาแน่วนิ่งณจุดเดียว หญิงสาวแน่ใจในสายตาตัวเอง พี่ชายและคิชัน ผู้แทนรัฐบาลจากลาซา กับพี่เขยของจังยิมปา แล้วยังบุรุษแปลกหน้าในเครื่องแต่งกายแปลกตา เบื้องหลังคนกลุ่มนี้ออกไป มีผู้หญิงสองคนและเด็กอีก 3-4 คน ผู้หญิงอยู่บนหลังม้า กระโปรงแบบพื้นเมืองที่สวม ทั้งกว้าง ทั้งยาว พอที่จะขี่คร่อมบนอานม้าได้อย่างผู้ชาย บนศีรษะสวมเครื่องประดับที่ดูเหมือนหมวกปีกกว้าง หากดูวิจิตรสวยงาม ทั้งยังให้ประโยชน์ในการปกป้องแสงแดดไปในตัว ใบหน้าของผู้หญิงสองคนนี้ทาทับไว้ด้วยน้ำยาสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งยังเซนล่าเคยบอกกล่าวให้รู้เมื่อมาถึงลาซาใหม่ๆว่า พวกผู้หญิงในถิ่นแถบนี้ใช้ชโลมใบหน้าหลายๆครั้ง เวลาเดินทางไกลไปบนหลังม้า เพื่อป้องกันผิวหน้าจากแสงแดดอันร้อนแรงที่รู้ๆกันอยู่ในภูมิภาคแถบหลังคาโลกแห่งนี้ นอกจากน้ำยาสีน้ำตาลแล้ว ยังมีผ้าพันคอที่โอบพันไว้รอบปาก เด็กเล็กสองคนนั่งมาบนตักพี่เลี้ยง เด็กโตหน่อย มีที่นั่งคร่อมบนหลังอานที่ดูเหมือนเปล มีคานไม้ให้จับกันตกจากหลังม้า ไฮนาริส หญิงสาวถลาแล่นเข้าไปหาพี่ชาย แน่ใจข่าวไม่สู้ดีแน่นอน หล่อนเติบโตมากับเขาจนอ่านแสงตาเขาออก ใจที่ว่าเต้นเร่าเต้นแรงอยู่แล้ว บัดนี้เหมือนจะออกมาโลดแล่นอยู่นอกทรวงอก กระโจมที่พักพร้อมแล้วนะฮะ ผมว่าเราเข้าไปนั่งพูดกันในกระโจมโน่นจะดีกว่า จังยิมปาบอกทุกคน ข่าวพ่อใช่ไหมคะ เอียริสเขย่าแขนพี่ชาย เราเพิ่งได้ข่าวผู้เสียชีวิต1 ใน 3 เจ้าของในตาคมดำคลับเป็นฝ่ายกล่าวเสียเอง เมื่อเห็นอาการนิ่งอั้นของเพื่อนหนุ่ม พี่ชายของผู้หญิงสาวสวย เอียริสหันขวับกลับมาเต็มตัว เห็นแล้วแหละว่า แสงตาที่มักโชนแสงแรงแกร่งกล้าวของเขา พลันอ่อนแสง หล่อนสบตาคมทั้งคู่ของเขาอย่างตรงไปตรงมา วงแขนของพี่ชายโอบอยู่รอบเอวเล็กบาง ขณะพาก้าวเดินเข้าไปในกระโจมหลังใหญ่ ซึ่งบัดนี้ทหารและคนรับใช้จัดปูพรม เบาะรองนั่ง อีกทั้งมีกองไฟอุ่นสบายไว้รอรับ น้ำชาใส่เนยร้อนกำลังดีและอาหารเย็นจะตามมาภายหลัง หากดูเหมือนว่า ไม่มีผู้ใดใส่ใจนึกถึง แม้ชายหญิงและเด็กแปลกหน้าที่เข้ามาสมทบในกระโจมข้างกองไฟ ก็ไม่ได้รับการสนใจจากเอริสเท่าข่าวที่กำลังรอฟังอย่างใจจดใจจ่อ กงสุลอเมริกันคือ1 ใน 3ที่เสียชีวิตจากกระสุนปืนของทหารที่ชายแดน ก่อนที่จะมาถึงจางตังเล็กน้อย คิชันกล่าวต่อ ม้าเร็ว กำลังเดินทางต่อไปที่ลาซาข่าวได้รับการยืนยันแน่นอน เรายังไม่รู้ชื่อของคนตายอีก2 คน คิดว่าอย่างช้ามะรืนนี้คงจะได้ข่าวจากม้าเร็วระลอกที่2ที่จะมาจากผู้ว่าราชการเขตด่านที่2มาชีแมน หญิงสาวอุทานจำชื่อเสียงเรียงนามญาติทางบิดาได้แม่นยำนานมากนานทีเดียวเมื่อพบบุรุษผู้นั้นในอินเดียครั้งที่หล่อนยังเยาว์วัย ใจที่กระสับกระส่ายรุ่มร้อนวาบหายชาวูบไปชั่วขณะ และแล้วน้ำตาอุ่นจัดก็เอิบอาบหยาดรินลงมาทันทีทันใดโดยไม่ทันรู้ตัว เอริส เสียงพี่ชายกระซิบเบาๆข้างตัว วงแขนเขายังโอบหล่อนไว้ใกล้ๆเชื่อพี่ทำใจดีๆไว้ เรายังไม่รู้ชื่ออีก2 คนแค่นี้รัฐบาลลาซาก็คงตกใจแย่แล้ว นี่ผู้แทนที่มาจากเมืองหลวงก็แทบจะเป็นลมไปเหมือนกัน หญิงสาวปาดน้ำตาเงียบๆถึงแม้ว่าไฮโนริชจะไม่บอก หล่อนก็พอที่จะเดาความรู้สึกของบุรุษวัยกลางคนผู้รับหน้าที่เป็นผู้แทนรัฐบาลร่วมขบวนมาต้อนรับคณะผู้ลี้ภัยทางการเมืองผู้เคราะห์ร้ายคณะนี้ได้ดีว่าเจ้าตัวจะอกสั่นขวัญหายเพียงไร ปุงกังพี่เขยของจังยิมปาผู้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบกเองก็กระสับกระส่ายพอกัน แน่นอนบุรุษทั้งสองคงจะภาวนาขอให้ผู้เสียชีวิตทั้งสามเป็นเพียงใครสักคนที่ไม่ได้เป็นผู้แทนทางการทูตของอเมริกัน บัดนี้ข่าวยืนยันแน่นอน ข่าวที่คงจะสั่นคลอนสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ เอริสไม่ลืมคิชัน ที่ย้ำแล้วย้ำอีก ธิเบตปิดประตูไม่ได้ติดต่อสร้างสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศนานนับศตวรรษ หากการคาดคะเนของเขาเป็นจริงคอมมิวนิสต์จีนซึ่งบัดนี้มีชัยชนะเด็ดขาดลอยลำปรารถนายึดครองธิเบต สถานภาพของธิเบตจะไม่แคล้วคำกล่าวของคิชัน จบ บทที่ 95 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ